ถนนหนทางในเมืองย่างกุ้งเมียนมาในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเงียบงันไปด้วยการอารยะขัดขืนในวันครบรอบการรัฐประหารครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว โดยรัฐบาลเผด็จการได้โค่นล้มอำนาจรัฐบาลองซานซูจีอดีตผู้ได้รับรางวัลโนเบลและคณะรัฐมนตรีผู้ได้รับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพมินองไลน์ประกาศยึดอำนาจและประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วและยังคงต่ออายุกฎหมายพรกฉุกเฉินออกไปอีกหกเดือนโดยอ้างว่าเพื่อความมั่นคงของประเทศและจะคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนซึ่งเป็นเรื่องที่หวังได้ยากในสายตาของคนทั่วโลก ประชาชนชาวเมียนมาได้แสดงออกโดยการประท้วงเงียบเพื่อแสดงให้เห็นถึงการไม่อนุมัติและต่อต้านต่อการทำรัฐประหารหลังจากความพยายามต่อต้านรัฐประหารในทุกรูปแบบ
တော်လှန်ရေး ကတစ်နှစ် ပြည့်သွား ပေမဲ့ ညီမတို့တွေ အခု ချိန်ထိသွေး မအေးဘဲ နဲ့အလွှာ ပေါင်းစုံက ပြည်သူတွေ ကအခု ချိန်ထိရ တဲ့နေရာက နေရ သလိုမျိုး
มาโรสผู้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวบอกว่ากองทัพจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดการอารยะขัดขืน และการต่อต้านจากประชาชน
တော်လှန်နေတာ ကိုမြင်တွေ့ ရပါတယ်။
เธอกล่าวว่าพวกทหาร
ဒီနေ့ Silent Strike လေးကိုမ အောင်မြင်ဖို့ စစ်ကောင်စီ ဘက်ကနေ ပြီးတော့ဆိုင်ရှ င်တွေကိုအတင်း အဓမ္မ ခြိမ်းခြောက် တာမျိုးတွေ
หันมาใช้ การข่มขู่และลงโทษกับเจ้าของร้านที่ไม่เปิดร้านเพราะไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง เนื่องจากร้านค้าทั่วประเทศแสดงการอารยะขัดขืนโดยการนัดหยุดงาน
လက်မှတ် ထိုးခိုင်း တာမျိုး တွေဆိုင်မ ဖွင့်ရလို့ရှိ ရင်ဆိုင် ကို ချိတ်ပိတ်တာ မျိုးတွေ ဆိုင်ရှင်ကို ဖမ်းဆီး ထိန်းသိမ်း တာမျိုး တွေဈေး မရောင်းအောင်
เธอชี้ให้เห็นว่าผู้คนยังคงมีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวต่อต้าน
လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ ဟာမျိုးတွေကိုအတင်း အဓမ္မ သေနတ် ထောက်ပြီးတော့
รัฐประหารทุกรูปแบบ โดยกล่าวเสริมว่าแม้จะผ่านไปหนึ่งปีแล้วเลือดของพวกเขายังอุ่นอยู่
လက်မှတ် ထိုးခိုင်းတာ မျိုး တွေ ထိခြိမ်းခြောက် မှုတွေရှိခဲ့ ပါတယ်။ C D M တွေကိုညီမ တို့တွေအဆုံးစွန်ထိ သူတို့ နဲ့တ သွေးသား တည်းရှိတယ် ဆိုတာညီမတို့ပြချင် ပါတယ်။
สิ่งนี้จะไม่ทำให้พวกเขายอมรับระบบการปกครองแบบทหารได้
ဒီထောင် ထဲရောက် နေတဲ့ပြည် သူတွေကျရှုံးသွားတဲ့သူရဲကောင်းတွေတောထဲရောက်နေတဲ့ရဲဘော်တွေကိုပေါ့နော်ညီမတို့ဒီမြို့ပေါ်ကပြည်သူတွေကအဆုံးစွန်ထိကိုသွေးမအေးပါဘူးငါတို့မင်းတို့နဲ့အတူတူရပ်တည်နေပါတယ်ငါတို့မင်းတို့နဲ့အတူရှိနေပါတယ်စစ်ကောင်စီကိုလုံးဝလက်မခံပါဘူးဆိုတဲ့စိတ်ကိုညီမတို့ပြစေချင်တဲ့အတွက်ဒီလောက်ထိပါဝင်ပေးခဲ့
โกแปงโกสมาชิกคณะกรรมการเคลื่อนไหวต่อต้านการเผด็จการบอกว่า
အာဏာသိမ်းမှုတစ်နှစ် ပြည့်ဖြစ်တယ် လို့လူတန်း လူတန်းစားအလွှာ အသီးသီး ရဲ့စစ် အာဏာရှင်ဆန့်ကျင်မှု ဟာလည်းတစ် နှစ်ပြည့်ဖြစ် တယ်လို့ပြောရ ပါတယ်။
ผมอยากจะบอกว่าคนเมียนมาต่อต้านการเผด็จการทหารทุกรูปแบบเป็นมาตั้งแต่ปี
လူထုဟာသူ့ ရ ရနေရာကနေ ပူးပေါင်း
สองพันห้าร้อยห้า
ပါဝင် ပေး သေးပဲဖြစ်တယ်။
จนถึงปัจจุบันเพียงเพราะประชาชนรู้ว่าชีวิตของพวกเขาอยู่ภายใต้ของยุคทหาร
တော်လှန်ရေးပြ မှာလူထုကအရေးကြီး တဲ့အခန်းကဏ္ဍကနေ ပါဝင်နေတယ်။ လူတို့ဒီရ ရနည်း နဲ့ဆန့်ကျင်နေ တာကထောင့်ကိုးရာခြောက်ဆယ့်နှစ်ခုနှစ်က ဒီနေ့ဒီစစ် အာဏာရှင် စနစ်အောက်မှာ
แต่อย่างไรก็ตามเราจะไม่มีวันเงียบอย่าลบธงของเราเพราะเราจะดำเนินการกิจกรรมต่างๆเพื่อต่อต้านทหารต่อไป
နေလာ ခဲ့ရတဲ့ လူထု ရဲ့ဘဝ အထွေထွေ နိမ့်ကျ မှုတွေကိုမ ခံရပ်နိုင် လို့ပဲ ဖြစ်တယ် လို့လည်းကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်။အသံမတိတ်အလံမလိမ့်ပဲကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ဆန့်ကျင်သွားရပါလိမ့်မယ်။
ปัจจุบันเมียนมาอยู่ภายใต้วิกฤตหนักหน่วงกับสถานการณ์ประชาธิปไตยผู้คนบาดเจ็บล้มตายสูญหายจำนวนมากมีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนของกองทัพทหารอำมหิตมินองไลน์มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนไปแล้วท่ามกลางความกดดันจากทั่วโลกที่ต้องการให้อาเซียนแสดงบทบาทต่อต้านคว่ำบาตรต่อมินองไลน์เพียงแต่รอการเปิดหน้าช่วยเหลืออย่างเป็นทางการเท่านั้นต้องติดตามว่าประเทศใดจะเป็นประเทศแรกในการยกระดับเข้าช่วยเหลือประชาชนชาวเมียนมาซึ่งนั่นเท่ากับว่าเป็นการเปิดหน้าชักธงรบทางประชาธิปไตยในชาติสมาชิกอาเซียนและทั่วโลกด้วย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์